กล่อมโลกเดียวดายให้หาย วังเวง ฉลองเสียงเพลงไปบนโลกกลอง เพลง จงแทรกซ้อนสู่พฤกษ์พงดงดอน กล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไพร เทวองค์ใด ทุกข์ใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิมพลี ว่าง กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อมแทรกซองสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกซองสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที
เสียงเพลงเพราะๆ3 นาทีคือละครสั้นของพวกเราชาวลูกทุ่งครับนี่คนกล่อมโลกของอาจารย์ชลธีทานทองเนาะนะครับมอบให้กับพี่น้องชาวท่าม่วงโดยเฉพาะนะครับผมอ่ะช่วงนี้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ครับ
อ่ะ <laughs> วันนี้นะครับผมถือว่าบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับก็ใครมาจะซื้ออะไรมากินก็ได้
ครับ อะไรต่ออ่ะ ค่ะ ไม่เป็นกันเองก็ไม่ได้แล้วค่ะพี่ปิงเพราะเมื่อกี้หนูวิ่งรอบงานมาแล้ว
<laughs>
แล้วหนูก็โบกมือให้เขาไปทั่วเลยเขาอ่ะขี่รถมาใช่ไหมหนู
อ่า ที่รถเออเอา
ขี่ รถ
ที่รถก็ที่รถเอา
อ้าว ขี่รถมาใช่ไหมหนูก็อ้าวไปไหนคะหนูยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลย
ครับ อ่า
เนี้ยเขาก็เลยจอดเลยพี่ปิง
จอดเลย
จอดเลยค่ะ
จอดแล้วทำไง
เขาบอกไม่ดูกลับแล้ว
เออ
ขึ้นช้า
กลับ ก็ได้เห็นแล้วนี่จะเรียกอีก
อ้าว
เออเอา
หนู ค่ะหนูก็เลยรีบขึ้นเวทีมาเลยกลัวไม่ได้ร้อง
อ่า <laughs> อ่ะบทเพลงสนุกสนุกขยับจังหวะสักนิดหนึ่งสักช่วงหนึ่ง
ค่ะ ฟังเพลงสนุกสนุก